พูดจริง
เออเออเออเข้าใจเข้าใจเราเข้าใจเข้าใจ
แจ็คแจ็คพี่ขอเล่าสุดยอด ปะทะแบบโต้คารมระดับเวทีระดับหมอลำ
ตั้ม
ครับพี่เกต
แต่ถ้าจะขอเล่นอย่างที่พี่บอกพี่ไม่ไม่เล่นแบบใบน้อยนะแค่นั้นพอ
ไม่ไม่ผมเอาง่ายพี่แจ็คเอาเอาเอาสไตล์เราเลยพี่
กลับมาสมัครสมาชิกแล้วนะงับ
แพ้ชนะไม่ต้องเรื่องใบอะเอาให้แบบ
ได้ได้ได้
พี่พี่เกตใช่ปะนั่นแหละฟิก
พี่ต๊อดน่ะพี่ฮัน ไม่ น่าจะไม่เหลือ ไหนไหนก่อน
พี่บอกพี่บอกโดนล่ารอยยิ้มไหมเนี่ย
ไม่มีหรอก่อนให้กำลังจุยอ่ะ
พี่บอกโดนล่ารอยยิ้ม
มันพูดใช่ป่ะเนี่ย
เดี๋ยวสนใจเลยพวกเนี้ยมันแบบแค่เศษฝุ่นข้างทางอะ
ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ
ก็อะไรอะ
ขอบคุณค่ะ
ที่ไหนมี story
เจนพี่เจน
ที่ไหนที่ไหนมี
ฟิกฟิก
หยินน่าจะปีอ่ะ
สะสมความแค้นแล้วไปคุยกันในไฟเว้ย
เดี๋ยวหยินคุยก่อนนะพี่
โชว์ให้มันดูว่าเรามีของดีเป็นยังไง
อาดีเพชรไปชนะเดี๋ยวกูปิดร้านเลี้ยงเลยเว้ย
ร่วมร่วมมือร่วมทุกข์ร่วมสุขกันนะอยู่ที่นู่น
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
โชว์ไปโชว์ไปแซกออกมา
เฮ้ยฟิกฟิกอยู่เฉยฟิกมานี่
ไอ้
อะไรนะครับ
ไอ้เอามันมา
แล้วก็จะออกอะครับจะจะโดนเปิดก็คงออกไม่ได้ครับ คงต้องเอารอยยิ้มจับอีกสักครั้งหนึ่งอะครับ
โอ้ย
โอ้โหแซะนี่ด้วยแซะเรื่องเก่าๆสอง story โอ้โห
ลุย
แรงมาก
ลุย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 
ยังยังยังกูกูขอคุยกันได้ไหมไม่ขยับขยับมานี่หน่อยขยับมานี่หน่อย
ไอ้ฮัลโหลพี่เจ็ดเยียไปไหนอ่ะ
สวัสดีค่ะพี่มืด
นี่ก่อน ขยับมานี่ก่อนขยับมานี่ก่อน
ฮะ เล่นเล่นเล่นอะไรคะ เจนจะไปเล่น story กับเขาได้ยังไงล่ะคะเนี่ย
ลุยลุย
ว่าไงฟิกฟิกฟิก
สวัสดีค่ะ
ตามสล็อตเราเต็มสี่สิบแล้วนะมันมีไอ้นั่นเข้ามา
เป็นหน้าตาคุ้นๆจังเลย
พี่เอาไอ้นั่นเข้ามา
คนเนี่ย
ใครนะครับ
เนี่ย
นิวโรนครับ
ใครอ่ะ
อะไรนะครับ
ตัวร้ายตัวร้าย
สวัสดีครับคุณเจน
สวัสดีค่ะ
โลโล
นักข่าวปกติเขาต้องทำข่าวอยู่แล้วเขาต้องทำข่าวอยู่แล้วปกติครับเรื่องปกติ
เออพี่เอาด้วย
สามเก้าหนึ่งน้อง
จะฟิกเรียกอะไร
แล้วเมื่อกี้คุณทันเหตุการณ์ไหมคะ
นักข่าวนะครับไม่ใช่ผู้เล่นนะเขาเป็นนักข่าวนะเขาไม่ใช่ผู้เล่นนะเขาเป็นนักข่าวนะอย่าลืมเขาเป็นเขาไม่ใช่ผู้เล่นนะเขาเป็นนักข่าวนะ
เปิดว่าเราทำไมวะเนี่ย ใช่เหรอพี่ โอ้โห
พี่หวังจะเอาเลยไง
ไม่ก็ถามว่ามึงเอาเลยไงกูเพิ่งกูเพิ่งกูแดกอันเนี้ยมากูยังไม่ทันได้ใส่เลย
เอาง่ายพี่งั้นพี่ล้มมวยให้ได้ปะล่ะ
คุณบิลลี่ได้ดูเหตุการณ์ที่แลนด์ด้วยใช่ไหมคะ
ได้
แหละหนีไปเที่ยวอะไรเงี้ย
ใจคือกูจะใส่สูทแดงอ่ะกับกูก็ยังมีใส่เลือดดีเพชรผสมอยู่เว้ย
ถูก
ไม่เคยจ้ามันเงียบใส่ผมเปล่าพี่มัน
ก็เมื่อกี้พี่หวังแซะแซะพี่ตั้มว่าล่ารอยยิ้มรอบที่รอบที่สามอ่ะโอ้โห เฮียเป็นผมแบบเจ็บเข้าไปในใจแบบลึก
กูว่ากูว่าไม่น่าใช่พี่หวังแล้วอ่ะเอาจริงอ่ะ
ก็ไม่ได้ให้กูละอันนี้
กูว่าไม่น่าใช่พี่หวังแล้วอ่ะ
น่าจะหลุยแล้วนะ
โอ้โห แล้วจากที่เราชมเหตุการณ์อยู่ข้างๆ เนี่ย คิดว่าสองแก๊งนี้นี่ใครนี่ดูมีภาษีที่ดีกว่ากันคะ
ไหนนะข่าววะ
พี่เคยมีโทรศัพท์ไหม
กระเป๋าเป่าเลยน้อง
กระเป๋าเป๋าหนึ่งสองศูนย์เจ็ด
แล้วในมุมของคุณบิลลี่คุณคิดว่าสองแก๊งนี้ถ้าตีกันใครชนะคะ
พี่โอโป้ทำอะไรอ่ะโอโป้
เฮ้ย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 เงียบดิ
ถ้าพวกมึงคุยมึงไปที่อื่นดิ
เออ
ไอปีกูไม่เกี่ยว
คุยแล้วนะเรื่องสภา
เฮ้ยพี่ตอนอะไร
พวกเราอ่ะ
อ่า ซึ่งเพลงนี้คุณมืดจะเป็นคนร้องให้ฟัง
ให้ใครคุยอะ
ให้พี่ให้พี่แจ็คคุยเลยพี่
อืมคนอื่นไม่ต้องยุ่งอ่ะ
แซงกี้ผมให้พี่โชว์
ต้องนานเลยเหรอคะคุณ
เงียบ
แก่เกินไปหรือเปล่าคะ
แบบ
มาครับทั้งทั้งสองแก๊งมีอะไรเกิดขึ้นครับเนี่ย
ไปไป
มามามา
ให้เดมเฮดเล่าก่อนก็ได้ครับ เพราะว่าเดมเฮด
ครับผม
เข้า
ให้กากินังเล่าก่อนเลยครับ
เข้ามาคุย แจ็คเล่าก่อนเลย เรื่องมันเกิดจากที่แจ็คเข้ามาคุยก่อนถูกไหมแจ็คเข้ามาแทงพวกผมก่อนนะแจ็คเล่าก่อนเลยก็ได้ครับแล้วเดี๋ยวผมผมพูดอีกทีนึง
เล่าก่อนเลยครับ
อืมมีใครจะเล่าไหมครับเนี่ย
เขาเขาเป็นคนให้เรื่องนี้มาคุยให้เขาเล่าก่อนอะไรมากกว่า
มันเรียกเรามาก็ให้มันเล่าอะ
เรียกมาก็เล่าเลยครับ
อ่ะโอเค ผมเล่าก่อนก็ได้ คือ
ครับผม
นี่ครับพี่มืด เรื่องทั้งหมดอะน่าจะเกิดจากงัดร้านถูกไหมหยิน
ใช่ใช่ใช่งั้น
คือก็เป็นกากินังกับเดมเฮดนะครับเป็นงานร้านด้วยกันแล้วทีนี้ น่าจะมีสักคนหนึ่งของเดมเฮดครับพกตั๋วแสนมาด้วยพวกผมก็เลยปล้นออกมาเพราะว่ามันเป็นของงานดำ
ครับผม
ทีนี้เดมเฮดก็มาหาพวกผมที่แลนด์แต่ทีเนี้ยคนอื่นต้องเล่าต่อละเพราะผมไม่รู้กับเหตุการณ์แรก
ไม่ป้ามันมีเหตุการณ์แรกที่เขาอยู่ดีเขามาแทงเฟก
อันเนี้ยอันเนี้ยพูดเล่าเลยเล่าเลยมาเล่ามาเล่าเลยละคนมาพูดละคน
เฟกเฟกอยู่ไหนรีเฟกรีเฟกอยู่ปะเนี่ยครับก็คือเฟกเฟกเล่าที่อยู่ดีเขามาแทงเฟกในแลนด์
ผมคุยโทรศัพท์อยู่แล้วเขาเดินมาข้างเขาบอกว่าฮัลโหลครับ
ทราบว่า
ผมก็เดินไปคุยโทรศัพท์ต่อแล้วของมาแทง
แทงแทงในแลนด์ด้วยครับ
ไม่ขอผมก็คุยโทรศัพท์ต่อเขาว่าแทงอีก
คือนี้ผมต้องถามพี่มือก่อนว่าตั๋วแสนนี่มันปล้นได้ไหมครับ สรุปแล้วกับงานร้าน
ปล้นได้นะครับ น่าจะน่าจะปล้นได้นะครับ
แล้วทำไมเดเวถึงมาแทงพวกผมครับ เกี่ยวกับตรงนี้ เพราะว่ามันก็ไม่ได้ผิดอะไร
ผมไม่ได้แทงเพราะ
เราโคตรเหลี่ยม
เช็คแสนหนึ่งนะครับ
อ่ะแล้วแทงเพราะอะไรครับ
แทงเพราะพวกคุณเมินฮะ
เอ้าเขาน้องผมคุยโทรศัพท์อยู่
แต่มันก็ไม่ได้หรือเปล่าครับ แล้วประเด็นคือมันอยู่ในแลนด์ด้วยอ่ะ
ในแลนด์มันแทงไม่ได้นะพี่ผมจะบอกให้
มันมีการล้อหลอกที่ร้านอยู่แล้วไม่ใช่หรอ
มีเหตุการณ์ก่อนหน้านั้นอีกไม่ใช่เหรอครับเล่าให้หมดสิ
อ่ะว่าไปมีเรื่องอะไรอีกที่เขาตอนเขาพูดมีไหม
ไม่ไม่มีครับไม่ไม่ได้คิดอะไรครับ
เหตุการณ์อะไรคะ เรื่องตอนปล้นเหรอ ใช่ไหม
ไม่ครับเหมือนมีการล้อหลอกกันมาอยู่แล้วกับบอสอะใช่ไหมครับ
ล้อหลอกอะไรครับ
กุ้งกุ้งกุ้ง
อะไร
คือ
ไม่น่ามีล้อหลอกนะ
เวเวเวลาเวลาเล่าอ่ะเล่าให้มันละเอียดแล้วเล่าให้หมดอย่าพูดให้มันอันนี้ได้ไหม
ตั้มตั้มเล่าดีกว่าตั้มเล่าดีกว่า
อันนี้แก๊งมึงชอบเป็นคนดีป่ะหรือไง
เฮ้ยเฮ้ยแหลมไปแหลมไปแหลมไปน้องแหลมอีกแล้ว
อุ้ยพี่เปียกเอาสุด
ก็
ถ้าถ้างั้นขออืมขอ
ตอน ไม่ไม่คือเอาเอางี้เอางี้ไอคนที่ไอคนที่โดนแทงอ่ะลองลองให้มันพูดได้ไหมครับว่ามันโดนแทงเพราะอะไร ลองลองลองให้ให้เจ้าตัวลองมาพูด
ไอ้เบกลอง
เลยครับอยากอยากฟัง
ผมเนี่ยครับ
อ่ะ
คือผมคุยโทรศัพท์กับน้องผมอยู่ครับ
น้อง
แล้วทีนี้เขาเดินมา
ถ้านั่ง แอคมากกดเลขอะไรอะ
เขาบอกว่าโหลครับ แล้วผมก็เดิน
น้องชาย
เดินออกไปคุยโทรศัพท์แล้วเขามาแทงเลย
ถ้านั่งแอคมาก
เล่าให้หมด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 
S S I T
แล้วทีนี้เขาก็ชุบขึ้นมาต่อ
ดูฮะ
ผมผมก็คุยโทรศัพท์ต่อผมก็ไม่ได้ตอบเขาอะเขาเขาก็มาแทง
แล้วตอนงานร้านนี่อันนี้ถามนิดนึงได้ได้ไปด้วยกันไหมครับ
ผมไปครับ
อ่ะแล้ว
รู้อะพี่ต๊อด
ตอนที่อยู่งานร้าน พูดอะไรไว้บ้างครับ
ไม่รู้อ่ะ
ผมไม่ได้พูดนะเวลาเล่นผมก็ไม่ได้พูด
เพื่อนๆเลยครับเพื่อนเพื่อนเพื่อน
ไปตาม
ใครใครพูดอ่ะผมไม่รู้
เพื่อนไง
พูดว่าอะไรพี่มันพูดหลายคนนะ
มันพูดว่าอะไรครับ
คุยกันเองครับ
สรุปแล้ว
พูดอะไร
สรุปแล้วสรุปแล้วตั้มมีปัญหาคนนี้เหรอ หรือว่า
ทั้งหมดครับ ตั้งแต่ที่งานร้านแล้วแล้วแล้วพอมาที่แลนด์ก็ยังมาเบ้าวิ่งหนีใส่ แทงขึ้นมาก็ยังเมินยังวิ่งหนีใส่
แล้วก็น้องมันบอกอยู่
น้องมันคุยโทรศัพท์ตอนนั้น
คือไอ้ อ่ะแป๊บนึงอ่ะพวกพวกมึงเงียบก่อนคืออ่ะตรงนี้ไอ้ไอเฟกที่มึงคุยโทรศัพท์อยู่ตอนที่ตอนที่มึงสลบไปอ่ะสายมันยังคาอยู่ถูกไหม
ไม่พี่ผมโทรหาน้องผมอีกรอบนึงพี่มันคุยยังไม่จบเลยพี่
อ่ะ
คือพูดตรงๆนะถ้าเกิดมาจากร้านเนี่ยแล้วทำอย่างเงี้ยมุม
แต่ คนอื่นเขาก็เดินมาแล้วนะ
มุมมองผมมัน
แทนที่จะคุยกับคนอื่น
กวนส้นตีนครับเอาจริงๆมันพูดหรือมันตอบอะไรได้ไง แต่คือเลือกที่จะแบบเดินวิ่งกระโดดอะไรไปเรื่อยครับ
อ่าพี่
แต่แต่แต่สุดท้ายแล้วคือตั้มตั้มตั้มถึงกับถึงกับต้องต้องต้องแทงน้องมันเลยเหรอ คือแค่น้องมันไม่ตอบมันไม่ใช่ว่าแบบเออมันไปพูดล้อหลอกตั้มนะหรือว่า
ก็ ก็มันมันมีจากร้านด้วยไง
มันมัน
มันมีจากร้านด้วยไง
มัน
มันมีจากร้านด้วยไง
เอาเอางี้แล้วกันครับ ผมผมจะพูดให้ฟังแล้วกัน เรื่องของที่ที่เราแทงที่แลนด์เนาะไอ้ตรงนี้เดี๋ยวเรา ticket ไปให้นายกตัดสินเลยก็ได้ครับ เรื่องของตรงนี้ถ้าเราจะแจ้งนะ แต่ทีเนี้ยเรามาหน้าสภากันแล้ว เราว่ายังไงคือทั้งคู่ เราจะเอายังไง
ไม่เขาพูดแทรก
เพราะว่าเรื่องเรื่องตรงเมื่อกี้ยังไงผมตัดสินไม่ได้อยู่แล้วผมว่า
ผมไม่อยากพูดแทรก
พี่แจ็คคุยต่อเลยพี่เรื่องเกียร์
ครับ
ใช่ครับ ต้องเป็นหน้าที่ของแอดมินแล้วกัน
ได้ครับได้
ครับผม
เอาคือไงต่อครับอันนี้
ก็คือว่าทั้งคู่ คือจะเอายังไงต่อเพราะเหตุการณ์เมื่อกี้คือผมไม่มีหน้าที่ตัดสินอยู่แล้วครับ ก็คือเรามีเหตุการณ์หรือมีอะไรไหมที่เรามาณที่ตรงเนี้ย อยากเล่นกันไหมหรือยังไงครับ
คือที่แรกอะที่แรกอะผมมาบอก jak ไปแล้วบอกบอกกับประเทศทั้งหมดนะครับที่มาที่แลนแลนแดงเมื่อกี้ผมบอกไปแล้วว่าเออผมมีตีฮิโรชิอยู่ผมไม่ได้พร้อมตีกับเขาตอนแรกตั๋วแสนที่ผมปล้นไปทั้งที่ไม่ผิดแต่ผมก็จะคืนให้เขาแต่เขาบอกเขาไม่เอาแล้ว นี่ก็เลยต้องถามเขาว่าเขาจะเอายังไง
อืม
ก็คือผมไปคุยกับคุณที่แลนด์เมื่อกี้ถูกไหมครับ แล้วก็
ครับ
ผมก็ไม่ได้พูดไม่ดีนะ ผมไปถึงพวกคุณก็เดินมาแบบพูดจาไม่ดีใส่พวกผมเลยอะ
คือคือคือ jak อะ
พูดพูดว่าอะไรครับพูดว่าอะไรครับ
พูด jak jak กับไม่ได้อะไรครับแต่คือ jak jak ก็ว่าน้องผมอยู่นะเนี่ยหัวเขียวอะ jak ก็เข้าใจเขาว่าว่าคำพูดอะมันไม่ใช่ด่าไอ้ที่ไอ้สัตว์แต่คือแบบน้ำเสียงมันก็ก็ก็แอบแย่เหมือนกันนะครับ
เอาไงครับ
คือด้วยด้วยที่อย่างที่ผมบอกกันแหละผมไม่อยากมีปัญหาด้วยทีแรกอะ
เขาถามเอาไง
ผมมีตีอยู่แล้ว ผมผมมีแก๊งที่ผมต้องต้องรอเล่นกับเขาอยู่แล้ว
ไม่คุณ เอา งี้ครับเดี๋ยวคุณไปจบฮิโรชิมาเดี๋ยวผมเอาคุณต่อเลย
อุ้ย
เอาผมตีกับคุณเลยดีกว่างั้นนะ
อุ้ย
ได้เลยครับมาเลยเอาเลยมา
อุ้ย
ฮัลโหลพี่
โอเค
ฮัลโหลฮัลโหลพี่บ้านเขามีแต่ซ่อมเหรอ
ถ้าใครพูดพูดพูดอะไรแบบนี้อีกผมปรับนะ
เขาขอโทษ
ติดแซะไงไอ้เหี้ยเนี่ย
เออติดแซะ
อุ้ยอุ้ยพี่อุ้ยพี่มืดเขาสวนนะ
หยุด หยุด
ไดมอนเฮดเอาเป็นอย่างนี้แล้วกันนะครับ ก็ตกลงเล่นทั้งคู่เนาะเอาเป็นวันไหนดีครับ กี่ใบดี ยังไงบ้าง
หลังหลังรีเลยไหมพี่ หลังรีเลย
ผมเป็นคนที่เลือกใช่ไหมครับพี่มืด
ยังไม่ซางใจเย็น
ได้เลยครับ ตกลงกันเลยครับ ตรงนี้
กูยังไม่ซาง
สามสิบหลังรีครับหลังรีนี้เลย
โอ้
เขามาแทงผมวันนี้แล้ว
สามสิบหรอ
อ่าเล่นไหมครับไดมอนเฮด
รัวก็อย่าว่ากันละกัน
เล่นเยอะนี่ไม่เสนอมา
แทงวันนี้ก็เล่นวันนี้แหละ
เจ็ดสิบครับ
แม่เขามาเปิดเราในแลนด์อ่ะ
อุ้ย
เขาบอกเจ็ดสิบใบอ่ะ
ผมเป็นคนที่เลือกใช่ไหมครับพี่มืด
เราตกลงกันได้ครับเรื่องนี้เพราะจริง ๆ ผมผมยังไม่เห็นเหตุการณ์ที่ที่มันจะได้เลยนะ หรือว่ามันมีอะไรต่อจากนี้ไหม
ไม่ถ้าหมึกจะเอาได้นะครับ ผมเอาให้เรื่อยเลยนะตอนนี้เจ็ดสิบใบเอาปะ
เจ็ดสิบใบ
พี่ตอนพี่ตอน
แค่ตัวแสนเองสี่สิบล้าน
เจ็ดสิบครับไม่เจ็ดสิบก็ไม่เล่น
อ่ะไม่เล่นก็ไม่เล่นครับไม่เป็นไร
ดีดีเลย
ก็ไม่เป็นไรครับก็ตามนั้น
แล้วแต่
รอเลยตามมึงรอเลย
ได้ได้ได้พี่แจ็คได้คุยก่อนปะคุยก่อนปะ
คุยก่อนเราคุยก่อนแรนดำแรนดำไปแรนดำไปแรนดำไป
ไปไปเจอเจอแรนดำไป
ตัวเองไปด้วย
ครับรถออกหน่อยพี่
แนะนำแนะนำไป
ผมเบิกเดี๋ยวผมไม่สนแล้วนะ
เล่นใบเยี่ยมก็ไม่เอาแล้วเห็นป่ะไอ้เหี้ย
ถูกถูก
ตายปอดปอดปอดเลตโก้เลตโก้ไป
ไปไปได้ฟิกฟิกฟิก
ไปเว้ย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  มันไม่ไหวเว้ย
รถระเบิดนะกูบอกก่อนรถระเบิดนะ
เรามาเรามา
ไปด้วยครับไปด้วย
เฮ้ยเรืออะไรวะ
แจ็คมีรถ
โป้จะมีหัวแก๊งขี้แพ้หรอโป้
ไปด้วยครับไปด้วยครับไปด้วยครับพี่
เต็มยังรถเต็มยัง
อยู่นี่ไง
โป้มันก็เบิก
ตามตามมี
ว่าไงพี่ต๊อด
มีรถประมูลให้เช่านะครับ
มีรถประมูลไม่เช่าแต่ว่าแล้วสิบห้าล้านผมเหรอครับ
โอ้ยก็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 
ไอ้ไอ้เกษมไอ้ไอ้เกษมน้ำเพชรเดี๋ยวมึงเจอกูนะ
เอาไปเกษตรน้ำเพชรเลยวะ
ใครวะ
ไม่อะไร
มึงพูดถึงใครเนี่ยไอ้เหี้ยมึงพูดถึงอะไร
นี่นี่นี่
อย่านะอย่านะ
อะไรกูกูถามว่ามีรถประมูลให้เช่าเอาไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวรบกวนอาจจะรบกวนนะครับ
น้ำเพชรมาใช้
พี่ต๊อด
เช่าไหมครับเช่าไหม
เดี๋ยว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 เราคุยอีกรอบนึงก็ได้
ไปหาร
ถประมูลครับอะไรเอมรถประมูล
ได้ครับได้
ไม่ไม่พี่ตอนพี่ตอนแต่ว่าสิบห้าเอ็มตอนไหน
เดี๋ยวว่ากัน
สิบห้าเอ็มไหน
ต้องเอารถ
เดียวเลย
ไม่พี่ก็เอารถมาก็ได้
รถไหล
รถสักคันนึงอ่ะ
มีแต่รถกุจี้อ่ะ
ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกวันนี้วันนี้นะสิบห้าเอ็มอ่ะ
ไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้ไม่
มาสบาวเองมาสบาวเอง
เออไม่เกี่ยวกูใบเลยแหละ
มันโดนแน่น้องกูบอกเลยนะมันจบฮิโรชิปุ๊บมึงช้อนมันเลยมึงแบบมึงไล่ตีมันเรื่อยๆมึงกวนตีมันเรื่อยๆอ่ะ
เอาแน่ผมผมก็นี่ผมผมก็ฉุนผมก็ไม่ได้เนี่ยเหมือนกันนะเมื่อกี้แม่งด่ากูตัวสั่นเลยไอ้สัตว์
เออ สัตว์
เชี่ยผมแบบผมฉุนจริงนะไม่เวลาโดนอย่างเงี้ย
เราทำไมจะเล่นทั้งทีมมันเล่นแค่สามสิบใบ
เออไม่ไม่เข้าใจเว้ยคือ
ต่อแต่ต่อแต่จัดเลย
ที่คุยกันเมื่อกี้
ไม่มันกะให้คาใจเว้ยคือกูรู้เลยมันกะให้คาใจเว้ยคือการจบแบบคาใจอะเมื่อกี้
ไม่เล่นเดี๋ยวมันก็มีเดี๋ยวให้มันไปเล่นอะไรของมันอ่ะมันก็อยู่แบบ
เออ เดี๋ยวมึงก็รู้
ไม่สงบสุขอะกูบอกเลย
ไม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวช้อนตึงๆสัตว์เก่งมากหรอก
ปากดีไงมันปากดีมันต้องโดนอย่างนี้เว้ยคนปากดีมันต้องโดนอย่างนี้ไอ้เหี้ย